ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หลุมหกคอร์ส C นะครับสามร้อยสี่สิบเจ็ดหลา layout ท้าทายดีครับ มีแนวต้นไม้เป็นช่องให้ตี ผ่านช่องอย่างเดียวครับ ผมเลือกใช้ไฮบริดนะครับสามร้อยสี่สิบเจ็ดหลา ถ้าตีสองสี่ก็น่าจะขึ้นร้อยนิดๆ วางแผนนะครับ ตีตามช่องไปเลย ลุ้นว่าจะตกทรายไหม โอเค ไม่ตกทราย ช็อตสองครับ เหลือระยะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหลาครับ ปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหลาผมจะตี wedge สี่แปดนะครับ แต่ว่าผมเลือก เพิ่มเหล็กแล้วมาจับ choke ครับ ผมเพิ่มเป็น pitching จับ choke แล้วตีครึ่งวงอะครับ ทิมทิมเข้าเป้ากัน คิดว่าน่าจะ control ง่ายกว่า ทะลุอีกไหม โอเค ระดับธงครับ pin high putt เบอร์ดี้ครับ ระยะประมาณห้าหลา ให้ลายขวาประมาณ เลยวงกิฟนะครับ โอ้โห ไม่ได้กินข้าว หมดแรง เฮ้ย